มาปิดท้ายกันที่ทองคำนะครับทองคำวันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่นะโดยมี average point อยู่ที่ 1830.30 มีแนวต้านอยู่ที่ 1838.18 1853.90 1861.78 ตามลำดับนะครับ ส่วนแนวรับนะฮะอยู่ที่ 1814.58 1806.70 และ 1790.98 ตามลำดับเช่นเดียวกัน ตัวแม่น้ำนะครับ มีการตัดลงมาใต้เส้นเหลืองแล้วนะครับ ลักษณะเป็น sideway ออกไปทาง sideway down นะ การที่แม่น้ำตัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะเหมือนเมื่อ2วันก่อนนะฮะทำท่าจะตัดลงแต่สุดท้ายดีดกลับขึ้นไปทะลุแม่น้ำก็เลยพาให้แม่น้ำกลับมารวมกับเส้นเหลืองอีกครั้งตอนนี้แม่น้ำเริ่มตัดลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ราคาเปิดมาต่ำกว่า average point ด้วยนะมีโอกาสที่จะย่อลงก่อนนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงก่อนนะฮะวันนี้มองไปทางลงซะมากกว่านะครับ หรือแนวทางที่2นะครับ อาจจะเด้งขึ้นไปที่แม่น้ำนะบริเวณ average point นะครับ แล้วก็ อาจจะกลับลงมา แต่เพื่อความไม่ประมาทนะครับเราก็ดูแนวทางไว้ด้วยนะว่าถ้าหากว่า เราเข้าเซลล์ที่แม่น้ำเนี่ยนะครับ แล้วมีการข้ามฝั่งแม่น้ำทะลุเส้นเหลืองขึ้นไป เส้นเหลืองกับแนวต้านหนึ่งไม่ไกลกันมากนะครับสู้ถึงหลุดทะลุ resistance 1ก็ได้นะครับประมาณ1840เนาะ stop loss นะครับ วันนี้ให้น้ำหนักไปทาง sell นะครับแต่ก็ต้องระวังกราฟขึ้นด้วยนะดูทางอย่างที่ไล่ดูจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามวิเคราะห์แล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่มีการวิเคราะห์ใดไม่มี indicator ใดที่จะไป กำหนดให้ กราฟวิ่งตามได้นะครับ เราไม่สามารถกำหนดได้เราทำได้แค่จับทิศทางแล้วก็ดูทางอย่างที่ไล่ให้ดีแค่นั้นเองนะครับ สำหรับทองคำวันนี้มองประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะสำหรับเช้านี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ